สวัสดีครับอยู่ในช่องคุณพ่อการ์ดไฟอีกครั้งนะครับ เย่ คราวนี้เป็น budget นะเป็น deck ประหยัดแบบใช้ของค่อนข้างน้อยนะก็เอาจริงๆ คุณพ่อไปจะพูดถึงทั้งแบบ69 บาท แล้วก็กล่องEB 12 ด้วย แล้วก็ จะเพิ่มว่าถ้ามีดอ PG หรือไม่มีดอ PG ด้วยก็ได้นะครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะคลิปมันไม่นานเนาะน่าจะไปเร็วๆนะครับมา เป็นอันนี้ 4 กล่องนะครับ แล้วก็อันนี้ 2 กล่องเนาะอย่างน้อยๆต้องมีอันนี้ 4 อันนี้ 2 นะครับ ถึงจะเล่นได้เนาะโอเคมา ตัวเริ่มนะครับก็ เป็นตัวเริ่มไหนก็ได้ จะใช้ตัวเริ่มของ 69 ก็ได้หรือใช้ตัวเริ่มใหม่ก็ได้ อันนี้ไม่ fix ใช้ได้ทั้ง 2 ตัวเนาะ deck นี้มันดีมากเลยเพราะว่ามันค่อนข้างจะใช้ของน้อยแบบประหยัดประหยัดนะแบบ ของแค่นี้มันก็พอเล่นได้ มันก็เล่นได้ค่อนข้างสมบูรณ์ของมัน หลายๆใบเนาะก็เกรด3 deck นี้จะไม่เล่น Maelstrom จะเล่นเป็น รัดการ์ดเลวอนนะครับ ก็ เกรด3ยืน 12,000 มี accel เนาะ active Vanguard once per turn จับ rest rear guard ละ1ใบ Vanguard คู่แข่ง1ใบลดพลังไป 5,000 อีก skill หนึ่ง auto Vanguard เมื่อมันโจมตีถ้ามี unit rest อยู่ 5 ใบ ตัวมันจะบวก 15,000บวก drive ถ้าใน soul มีเกรด3ตัวมันจะบวก cri ด้วยเก่งและใช้ง่าย และเล่นกับเพราะว่าไอเนี่ยมันใช้ง่ายมันแค่มี rest 4แค่นี้ก็ไล่หวดเขาได้แล้ว ก็เลยทำให้ เป็น deck ที่ จะบอกว่า มันก็เลยไม่จำเป็นแบบต้องให้ combo เหมือนกับ Maelstrom ที่ต้องมี Maelstrom ใน soul Maelstrom ใน soul ปุ๊บก็ต้องมีตัวหา Maelstrom มีตัวหา Maelstrom ก็ต้องมีตัวหานู่นหานี่เพิ่มขึ้นมาอีก ไอเนี่ยมันแค่ มี rest 5ตัวหวด 15,000 3 drive จบง่ายโคตรเนาะไม่ได้ 15,000 เสีย27 3 drive เนาะ อ่ะ ใบนี้จริงๆจะไม่ใส่ก็ได้ ก็ถ้าซื้อ 69 บาทก็จะมีไอ้เจ้าเนี่ย คุณพ่อลืมอีกมาไอ้นาวันเกเซอร์เนี่ย ก็ถ้าจะใส่เป็นนาวันเกเซอร์เป็นตัวรองแทนก็ได้ก็สามารถ หลุด van ก็สามารถยืนเป็นนาวันเกเซอร์แทนได้ แต่ว่าคุณพ่ออย่าใส่ตัวนี้เพราะว่า combo หลายๆตัวใน deck เนี่ยมันคือ combo ของเรวอนซึ่งถ้าพลังฝั่งตรงข้ามมันหายไป 5,000 เมื่อไหร่ปุ๊บ เราจะค่อนข้างเล่นง่าย เพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้เลยเป็นตัวรองที่คุณพ่อคิดว่าค่อนข้างจะโอเค แถม deck นี้มีเปิด5หา3หลุดเราก็หลุดได้ไม่นาน ก็เลยค่อนข้างจะสบายใจในเรื่องนี้เนาะก็เป็นเกรด3มี accel ยืน 12,000 นะครับ auto Vanguard ไม่ลงสนาม blast 1 van คู่แข่งลดพลังไป 5,000 อีก skill หนึ่ง continue rear guard นะครับ เมื่อถ้ามี rear guard rest 4ใบหรือมากกว่า Vanguard เราติดเรวอนตัวมันจะบวก 5,000 แล้วก็ไม่สามารถถูกยิงได้ เก่ง เก่งและใช้ง่ายเนาะจะยืน van ยืน rear ก็ได้หมดเนาะ อันนี้จะคล้ายๆกับ deck เล็กรัดการ์ดเลวอนเล็กหลักที่คุณพ่อทำก็คือ คุณสามารถใส่เกียร์3 6ใบได้ หรือจะใส่เกียร์3 8ใบก็ได้ ซึ่งถ้าของในตอนนี้ที่มันมีอ่ะ คุณก็จะมีเกียร์3อีกตัวหนึ่งคุณพ่อจะแนะนำเป็นเจ้านี่เป็นเดียแมนทิสเพราะว่า deck นี้ไม่มีตัวลุกจากการถอด soul โดยไม่ต้องเสีย blast อย่างTidal Assault แล้ว เราก็จะใช้ตัวอื่นในการลุก van แทนก็เกียร์2จะเป็นโครงลุกทั้งหมดเลยนะครับ ก็ถ้าไม่ชอบตัวนี้ ก็จะใส่เกียร์2เพิ่มอีก2ใบก็ได้ก็จะมี2ตัวนี้ ให้เลือกเนาะ ก็จะมีเจ้าโปรโมที่อยู่ในกล่อง69บาทนะ ถ้า vanguard คู่แข่งพลังต่างจากเดิมพลังมันบวก 5,000 แล้วก็ Void Force ใส่ใน deck ด้วย เดี๋ยวจะค่อยคุยทีหลังเนาะ ก็ Diamantis ก่อนมันใช้ง่ายมากๆนะ แล้วมันเป็นตัวตี wave แรกด้วยก็จะเป็น เกรด3มี accel อยู่12,000เนาะ auto van rear มันโจมตีถ้าโจมตีเป็นครั้งที่1ใน turn ตัวบวก 3,000เป็นตี 15,000อีก skill หนึ่ง auto rear guard once per turn นะครับเมื่อมันโจมตี ถ้าการโจมตีนั้นเป็นครั้งที่3หรือสูงกว่าใน turn นี้ blast 1ทิ้งมือ1ใบลุกตัวมัน พลังลบ3,000ก็ใช้ง่ายเนาะใช้ง่ายและดีเนาะ เกรด2อันนี้คุณพ่อบอกว่า deck นี้ตอนนี้ไม่ได้ใส่ Tidal Assault แล้วเพราะว่ามันยังไงดี ต้องบอกว่ามันไม่อยู่ใน2กล่องนี้เนาะ Tidal Assault มันอยู่ในกล่อง EB เนาะก็เลย เปลี่ยนมาใส่เจ้านี่แทนนะฮะ เป็นอันกอร์ดเนาะก็ 9,000 ชิวพันทำให้เราเล่นเร็วแบบเร็วเร็วได้แล้วนะ auto vanguard skill บนเกิดในช่อง van นะฮะ เมื่อมันโจมตีถ้าการโจมตีในเป็นครั้งที่ 2 หรือมากกว่าใน turn blast 1 soul 1ลุกเพื่อนตัวหนึ่ง อีก skill หนึ่ง auto rear guard skill ล่างเป็น skill เกิดในช่อง rear และ เมื่อมันโจมตี ถ้าการโจมตีนั้นเป็นครั้งที่1 blast 1ลุกตัวมัน ในช่อง rear ตีครั้งที่1 blast 1ลุก ในช่อง van ตีครั้งที่2ขึ้นไป blast 1 soul 1ลุกเพื่อนตัวหนึ่ง เป็นตัวทำให้เล่นเกมเร็วแถม เล่นคือ deck เนี้ยยังไงก็ต้องเล่นตีลุก เพราะว่า van ฝั่งตรงข้ามลดพลังไป 5,000 จาก 12,000เหลือ 7,000 จาก 13,000เหลือ 8,000 ตี 9,000 ขอ 10,000ไม่ใช่สิ ตี 9,000 ขอ 5,000 ถ้ายืน accel ก็ดีขอ 10,000ค่อนข้างจะคุ้มแบบคุ้มมากๆเนาะ ยังไงก็ต้องเล่นนะคือเหมือนกับอควาฟอร์เลยตอดนิดตอดหน่อยตอดน้อยแต่ขอตอดนะ ประมาณนี้เนาะ เกรด2ก็อันนี้จะเป็นตัว sup ของเรวอนเนาะก็จะเป็น กาเลอัสเนาะพลัง 9,000 shield 5,000 continue van rear นะฮะมันโจมตีถ้าเรามี unit rest 4ใบตัวบวก 5,000 อีก skill หนึ่ง auto rear เหมือนกัน once per turn ถ้า vanguard เกรด3เราโจมตี ถ้าพลังของ van คู่แข่งต่างจากเดิมคือเพิ่มขึ้นหรือลดลงจาก 12,000 หรือ 9,000 หรือ 10,000 อะไรพวกเนี้ย blast หนึ่งลุกตัวมัน ก็จะทำให้ van ตีตีเสร็จแล้วกด van ตีปุ๊บกด skill van ก่อนมี unit rest 5ใบบวก15,000บวก drive แล้วให้กด skill ของกาเลอัสกาเลอัสเห็น พลังฝั่งตรงข้ามแตกต่างแล้ว van ตี blast หนึ่งลุก กด skill van ก่อนแล้วค่อยกด skill ตัวอื่น deck นี้ต้องกด skill ไล่นะ อย่างที่คุณพ่อเคยบอกใน deck หลักไปแล้วว่ามันยากตรงที่ เราต้องไล่กด skill ว่ากดตัวนี้เป็นตัวแรกนะ กดตัวนี้เป็นตัวที่สองนะ ไม่งั้น ถ้าเราไปกดกาเลอัสก่อนกาเลอัสจะลุกขึ้นมาแล้วเช็ค skill van van จะถ้าสมมติว่าเราเพอดีว่ามี rear 5มี unit 5ใบในสนามพอดี van จะไม่ได้บวกพลังเพราะว่าเรามี unit stand อยู่ตัวหนึ่ง แต่ถ้ามัน rest อยู่แล้วกด skill van ก่อน van จะบวกพลังปุ๊บบวกไป15,000ปุ้งบวก drive แล้วก็กด skill กาเลอัส blast หนึ่งลุกเพราะว่า van มันบวกพลังกับบวก drive ไปแล้ว van กด skill ไปแล้ว กด skill ไอ้นี่ต่อเหมือนกับเล่นแล็กนาล็อกแมวพวกนี้เนาะ ใส่4ใบนะครับ นี่คุณพ่อบอกคุณพ่อใส่ Void Force ไว้ใน deck ด้วย จริงๆบอกว่าใส่ไอ้ Void Force เนี่ยก็จะเหมือนกันกับ Diamantis ลืม จะใส่ Void Force ตั้งต้นเลยคือ2ใบ พลัง 9,000 shield 5,000 เกรด2เนาะ auto rear guard เมื่อลงสนามถ้า van เราติดเรวอน soul blast 1ใบ rest ตัวมัน ดู top deck 1ใบแล้ว call ลงช่อง rear อีก skill หนึ่ง auto rear guard เหมือน pattern ถ้า vanguard เกรด3ลดโจมตีพลังของคู่แข่งเพิ่มขึ้นหรือลดลงจากพลังพื้นฐาน ทิ้งมือ1ใบลุกตัวมัน ซึ่งคุณจะใส่เป็นฟอยวอต4ใบก็ได้ หรือคุณจะใส่เป็นฟอยวอต4ก็ได้ หรือคุณจะใส่ฟอยวอต2เพราะว่ามันจริงๆฟอยวอตมันค่อนข้างเล่นยาก หรือใส่ไอ้นี่2ก็ได้ ถ้าจะใส่ไอ้นี่2กับ Void Force 2ก็ต้องใส่เกรด3เป็น Diamantis หรือใส่ Void Force 4ใส่ไอ้นี่2ก็เอา Diamantis ออก หรือถ้าจะเอา Diamantis อยู่แล้วก็ ติด Void Force 4ก็ได้ แล้วแต่อันนี้คือ สล็อตฟรีแบบ อิสระ เพราะว่าคุณพ่อเข้าใจเพราะของมันน้อย ของตัวเล่นอ่ะมันน้อย มันเลยทำให้เรา หมุนของมาเล่นตามถนัดมากกว่าตาม โอเคผมคิดว่าตัวลุกผมเยอะแล้ว ผมใส่ Void Force แค่2ใบแล้วผมใส่ promo 2ใบเพราะว่า ใส่ไอเกียร์3ตัวรองเป็นเจ้าหนี้ไปแล้ว Diamantis ไปแล้ว แล้วก็มันใช้ blast เยอะใช้มือเยอะไปแล้วVoid Force เหลือ2ใบก็พอเอามาปูบอร์ด หรือเอามาลุกฉุกเฉินแบบ5 dam แล้วอย่างเงี้ยเราก็ต้องลุกไหม อีก2ใบเอาตัวนี้มาช่วยตีแรงได้ ก็ถือว่าโอเคไม่แย่นะครับ ก็ ประมาณนี้เกียร์2ก็ใส่เกียร์2มาตรฐานเพิ่มเกียร์1แทนเนาะ เกรดหนึ่งใบแรกที่สำคัญมากๆและดีที่มันอยู่ใน EB 12 นี้เนาะก็จะเป็นเปิด5หา3นั่นเองนะฮะ พลัง 8,000 shield หมื่น con van rear ถ้าเรามี unit rest 4ใบบวกพลัง 5,000 อีก skill หนึ่ง auto van rear ไม่ลงสนามนะครับลงสนามเปิด deck 5ใบเอาเกรด3 1ใบขึ้นมือ ถ้าเอาเกรด3ขึ้นมือทิ้งมือให้1ใบด้วยแล้วที่เหลือกับกองสับเนาะใช้ง่ายเพราะว่า ดีอย่างที่คุณพ่อบอกมันดีตรงที่มันอยู่ในกองในซองในกล่องเนี้ยทำให้ เราเล่นได้ง่ายขึ้นน่ะได้ขึ้นเยอะมากอะ แล้วก็เพราะว่า van เราเป็นเลวอนเราก็เล่นใส่ตัวนี้เป็นตัวเล่นนะครับ ก็จะใส่เป็น เนลิซ่าไว้4ใบเนาะ8,000 shield หมื่น auto rear guard เมื่อมันถูก rest จากความสามารถหรือค่า cost ของการ์ดใบอื่น soul blast 1ใบลุกตัวมันบวกหมื่นอีก skill หนึ่ง auto rear guard นะครับ เมื่อจบ turn เล่า ถ้าเรามี unit rest อยู่4ใบหรือมากกว่าเอามันยัด soul จั่วหนึ่งได้ เก่งเก่งและใช้ง่าย โคตรสำคัญกับ deck นี้ซึ่งไอตัวเนี้ยจริงๆพ่อก็แนะนำว่าให้กอดไว้เพราะว่า ทาวัตมาก็ยังใช้อยู่เนาะ อีกตัวหนึ่งคิดนานมากเลยว่าจะใส่ตัวไหนดี เพราะว่าของใน EB จริงๆพ่อมันเป็นตัว sup เกรดหนึ่งมันเป็นตัว sup ของเมล แล้วก็ พ่อคิดว่ามันไม่ได้ค่อยดีขนาดนั้นนะมันหลาย ๆ ตัวก็ไม่ได้ยากใช้มากอะ่ะ ก็เลยไปเจอใน 69 นะ นี่ก็เป็นฟอยล์เพราะว่าคุณพ่อเก็บฟอยล์ไว้เนาะ ก็จะเป็นเวฟโฟลดากอนนะ8,000 shield หมื่น auto rear guard เมื่อเราเช็คเจอ normal unit เอามันยัด soul จิ้มหนึ่งตัวบวก5,000ทำไมถึงใส่ตัวนี้ เพราะว่า deck เนี้ยมันจะเล่นกับการลุก van ใช่ลุก rear ใช่ไหมก็คือ van ตี แล้วเราจะยืนข้างเป็น ง่ายๆเลยก็คือไม่ฟอยวอตก็เป็นเจ้าเนี่ย สักตัวหนึ่งหรือเจ้าเนี่ยสักตัวหนึ่งหรือเรียเมนทิสสักตัวหนึ่งใครก็ได้ เนี่ย สมมติว่าเรามี rear ครบ5ตัวเนาะอย่างเงี้ยก็ได้ง่ายๆเลย ข้างนี้ตี boost ไปก่อนเลยไอ้ข้างนี้อาจจะตีไป9,000ลุกขึ้นมาตี9,000ข้างนี้ตี boost ไปเลยเป็น17 17ถ้าสมมติว่ามี rest อยู่อีกสัก2ตัวอะ มี rest 4ตัว17บวกอีก5,000เป็น22แค่นี้พอ van วิ่ง unit rest 5บวก15,000บวก drive skill กาเลอัส blast 1ลุก เช็คเจอ trigger เอามันยัด soul ไปเลย บวก5,000แค่เนี้ย ทำให้มันเพิ่ม wave ในการเพิ่มพลังง่ายไปสุดๆไปเลยก็ ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็เล่นอย่างนี้ไปเลยแล้วกันเล่นง่ายไปเลยนะก็ เพราะว่าตูดมันไม่มีตูดที่คุณพ่อคิดว่าดีกว่านี้ เอาจริงๆก็เลยใส่อันนี้ไป4ใบเลยนะ อีกใบหนึ่งหรืออาจจะใส่หรือว่าอาจจะใส่อันนี้3ใบก็ได้ แล้วไปเพิ่มไอ้นี่ใบหนึ่งก็ได้ เป็น ฟอร์ทัลเซลเลอร์เนาะก็เมื่อมันลุกในแถวหน้า บวก10,000ตัวนี้จริงๆเขามีน้องๆมาบอกในคอมเมนต์ด้วยเนาะก็ มันบอกว่าอะไรนะ ตัวนี้มันสามารถไอ้นี่ได้เนาะ เล่นกับทาวาสได้ เพราะว่าทาวาสก็จับลุกเหมือนกันก็อีกตัวนึงเล่นง่ายแถม เพิ่งนึกได้ตอนที่อัดคลิปรีวิวเสร็จว่า อ๋อ มัน stand and draw แล้วมันก็สามารถบวกพลังหมื่นได้ใน turn นี่หว่า เออ ง่ายดี ก็ stand ก็บุอาจจะเอานี่มาตีข้างนี้อาจจะเป็นเลนอย่างนี้ แล้วก็เข้า turn ครับ stand and draw stand บวกหมื่น แต่มันต้องอยู่แถวหน้า ขึ้น turn ใหม่มันจะตีอยู่ที่18,000ก็ถือว่าโอเคนะ ไม่แย่เนาะติดไว้ใบหรือสองใบแล้วแต่นะครับ ก็ถ้าติดสองใบก็ลดไอ้นี่ใบหนึ่งถ้าติดไว้ใบเดียวก็ไม่เป็นไร เพราะว่ามันเป็นตัวแบบใช้แล้วทิ้งอะขำๆเนาะ trigger อันนี้ในกรณีที่มี draw PG นะ ก็จะใส่ draw PG นะครับ แล้วก็ใส่ draw สองใบ cri สี่ cri art art ไหนก็ได้สี่ใบ แล้วก็ stand สองอ่ะ front สอง heal สี่ ซึ่งอาจจะเปลี่ยนจาก front เป็น cri ก็ได้ อันนี้อันจริงๆคือเปลี่ยนเป็น cri เลยก็ได้ อาจจะเป็น cri หก draw หกก็ได้ อันนี้พ่อยังติด front ไว้อยู่เนาะก็ค่อนข้างชอบนะในการเล่นกับ front เพราะว่า บางทีเราสามารถ ยืนสนามได้ หกตัวเงี้ยมีตัวรับ front สองตัวก็ถือว่าไม่แย่เนาะ ซึ่งถ้าเราไม่มี draw PG ไม่มี draw PG ก็มันจะบังคับว่าเป็น draw อันเนี้ยสี่ใบ cri หกใบ front สอง แล้วก็ heal สี่เนาะ จะเป็น draw หกไอ้ draw สี่ cri หก front สองแล้วก็ จั่วสี่ใบ เพราะว่า draw มันมีแค่ art เดียวไง ก็จัดได้เท่านี้นะ ถ้าไม่มี draw PG แล้วก็เกรดหนึ่งก็จะเปลี่ยนไปใส่ draw PG เพิ่ม ก็จะทำให้ไอเปิด5หา3กับไอตัวเนี้ยยังอยู่เหมือนเดิม แต่อาจจะลดตัวนี้ลงไปใบหนึ่ง แล้วไปใส่ตัวนี้เพิ่มหนึ่งใบแล้วก็เอาไอ้นี้ออก ไอ้นี้ออกใส่เป็น PG เกรดหนึ่งที่เป็นม้าแทนสี่ใบ เอามาใส่ไอ้นี้เอาไอ้นี้ออก ถ้าไม่มี draw PG นะ เอาไอ้นี้ออก ใส่นี่สี่ใบ แล้วก็ อาจจะเอาตัวนี้ออกไปใบหนึ่งด้วย เพื่อที่จะใส่ คนนี้สองหรือ อย่างนี้ก็ได้ ถ้าแค่นี้ก็โอเคมันก็เล่นได้อยู่แล้วแหละ ก็ประมาณนี้ ถ้าไม่มี draw PG เนาะ วิธีเล่นก็คือเหมือนกับอควาเดิมเปียบ เพิ่มเติมอ่ะ draw อ่ะ PG เกรดหนึ่งคุณพ่อแนะนำว่าเป็นจั่วทิ้งนะ มันรีอยู่ในกล่อง EB นะครับ ก็ใช้ใบนี้แทนนะไม่ ไอตัวในกล่อง69บาท คุณพ่อคิดว่าไม่ต้องใช้ก็ได้ ถ้าจะมี draw PG หรือไม่มี draw PG ลูกเล่นเดียวกันแค่ต่างกันแค่ trigger เพราะฉะนั้นก็วิธีเล่นก็จะคล้ายๆเดิมนะครับมา ก็ต่างจากเดิมตรงที่มันเล่นเร็วปรูดได้แล้วนะเร็วปรูดเร็วปรีดเนาะ ลงมาจั่วหนึ่งเปิด5 หา 3เนาะทิ้งมือหนึ่งใบ ขึ้นเกต2ที่คุณพ่อบอกว่ามันเร็วปรูดปลาดเพราะว่าอะไรเพราะมันมี เจ้านี่มา แล้วก็ลงข้างลงเป็นใครก็ได้สักตัวหนึ่งมาช่วยตีง่ายๆใครดี อ่ะ ง่ายหน่อยเนาะก็จะเป็นยายคนนี้ ยายเกตหนึ่งคนนี้ก็ได้ มันสามารถเอามาเล่นง่ายๆหนึ่งตัวได้เลย 8,000 ตีบัตหนึ่งโซหนึ่งลุกบวกหมื่น แค่เนี้ย ง่ายนะ ง่ายง่ายเนาะแต่ว่าถ้าไอ้นี่มันใส่แค่ใบสองใบมันขึ้นน้อยก็อาจจะใส่เป็นใครก็ได้มาช่วยตีธรรมดาธรรมดาแต่ใส่เป็นนี่มา รอตี9,000 van ตีบัตหนึ่งโซหนึ่งลุก9,000แค่นี้ หรือถ้าไอ้นี่ขึ้นสองตัวแล้วมีสองบาทพอดีอะฝั่งตรงข้ามให้คีมาอย่างนี้ ก็ลงไปสองข้าง ตีบัตหนึ่งตี wave แรกลุก แล้วก็ตีทีหนึ่งแล้วก็ van ตีบัตหนึ่งโซหนึ่งลุก <laughs> เล่นอยู่แค่เนี้ย แล้วก็ขึ้นสาม ขึ้นสามก็แนะนำว่า ไม่พูดถึงไอ้ตัวรองแล้วกันนะเล่นเล่นตัวหลักไปเลยเนาะ ก็จะเป็นละกันเลวอนนะครับกับ Imaginary Gift Accel 2อ่ะ ก็ไม่มีอะไรแล้วที่เหลือก็เล่นตามระเบียบตามสบาย เพราะว่า deck นี้ van ไม่ได้ใช้ blast อยู่แล้ว อาจจะลงเป็น Diamantis ข้างนี้อาจจะลงเป็นกาเลอัส ลงคนนี้ไว้อยู่แล้ว อาจจะลงตุด van หรือลงตุดข้างกันแล้วแต่ชอบเนาะ แล้วก็ไอ้เกตหนึ่ง เป็นไหนละ อ่ะแค่นี้ง่ายๆเลยจบละ easy baby เลย ถ้าเป็นท่านี้ต้องมีอยู่สามถ้าจะแบบ combo แบบบ้าบอคือลุกสามรอบ ต้องมีสาม blast ซึ่งอาจจะมีแค่สอง blast ก็พอก็ ที่อยากให้ลุกเลยคือไอ้เจ้านี่ ก็เหลือใช้สอง blast นะ skill van บิด ลุกบวกหมื่น อ่ะ wave แรก wave แรกก็จะมีสองตัว อยู่ที่ฝั่งตรงข้าม สมมติฝั่งตรงข้ามยืนอยู่เกตสองถ้าฝั่งตรงข้ามยืนอยู่เกตสองปุ๊บพอแนะนำว่าให้ไอ้ตัวนี้ตี wave แรกไปเลย ฝั่งตรงข้ามเป็นเกตสอง ลบไป5,000เหลือเท่าไหร่ ไม่5,000ก็หกก็4,000อ่ะไอ้นี่ตีไปก่อน wave แรก blast หนึ่งลุก ตีต่อ boost ไปเลย14 17ฝั่งตรงข้ามยังไงก็เจ็บ ไอ้นี่บุไอ้นี่ตีไปแค่17,000ไม่ต้องกด skill ไอ้นี่ตีไว้สุดท้าย 1 2 3 4 5อาจจะยังไม่ต้อง boost ก็ได้ หรืออาจจะ boost ไปเลยก็ได้แล้วแต่ มันจะตีอยู่ที่17 27บวกอีก5,000เป็น22 32แล้วก็ van ตี กด skill van ก่อนที่คุณพ่อบอก มี unit rest อยู่5ใบบวก15,000บวก cri เอ้ยบวก5บวก1 drive แล้วก็กด skill ตัวข้าง blast 1ลุก นะใช้2 blast หมดแล้ว ก็ตีไป1 2 3 4 5 6 wave van ตีได้ front ได้ cri ก็ลงนี่ แล้วก็ตีอีกรอบ หรือว่าถ้าได้รวม normal unit ก็อันนี้เขา soul จิ้มพลังไป5,000ถ้าแบบ ขึ้นเส้น5แล้วแบบเขาปล่อยไหลยาวขึ้นเส้น5แล้วอ่ะอาจจะยัดเข้า soul เพื่อที่จะให้มันตีแรงขอมือเพิ่มอีกก็ได้ ก็เล่นอยู่ประมาณนี้เนาะมันเป็น deck ที่แบบ budget อ่ะ มันก็เลยลูกเล่นไม่ค่อยเยอะก็อยู่ที่โอกาสว่าอะไรขึ้นอะไรขึ้นตอนไหนอะไรยังไงตอนไหนขึ้นก็เล่นตามนั้นไปนะกันเนาะ แล้วก็ถ้ามี ขยับขยายได้ก็กล่องแรกที่แนะนำให้ซื้อคือกล่อง VEB 02 ที่มีไทดอน ถ้าคุณจะไม่ได้แบบ เผื่ออนาคตว่าจะไปเล่น เมลสตอม reverse นะ ก็ แนะนำว่าซื้อ 02 เพราะว่ามีทั้งเพนกวิน มีทั้งไทดอน มี หลาย ๆ ตัวที่มันเป็นค่อนข้างมาตรฐานในการเล่นมากกว่าตัว ไอ้กล่องอีกกล่องหนึ่งกล่องที่มีกอรี่เมลอ่ะเออคุณพ่อคิดว่ากล่องนั้นค่อนข้างจะ คุ้มกว่าในการที่จะเพิ่มนะครับ ก็ไปลองจัดเล่นดูได้นะ หรือถ้ามีของ full แล้วอยากจะลองจัดอะไรแปลกๆดูก็ลองจัดเล่นดูได้นะครับ ค่อนข้างจะใช้ได้ เอาจริง ๆ คือใช้ได้เลยแหละ มันก็จะเป็นมันคือ เรวอนในโครงที่เลียลุกได้ทุกตัว นั่นเองก็จะแตกต่างจากที่เล่นกันปกตินิดนึงนะฮะ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากนะฮะสำหรับการรับชม คุณพ่อไปแล้วนะฮะ สวัสดีครับ